ครับสำหรับใครที่ใช้ iPad Air ชิป เอ็ม วัน หรือว่า iPad Air ห้า นะครับ ก็สามารถอัปเดตเป็น iPadOS ยี่สิบหก ได้นะครับ ตัวนี้ยังเป็น Public Beta เวอร์ชันล่าสุดอยู่นะครับ นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้น หกสิบสี่ กิกะไบต์ นะครับ ตัวนี้เราเพิ่งซื้อมาเป็นเครื่องใหม่นะครับ แกะกล่องนะครับ ก็อัปเดตเป็น iPadOS ยี่สิบหก ได้นะครับ ตัว Beta นะครับ เราจะเต็มช่วงปลายเดือนหน้านะครับ นะครับ ตัว iPadOS เดิมเป็น สิบเจ็ด นะครับ ตอนแกะกล่องนะครับ iPad Air รุ่นที่ ห้า นะครับ หลายคนที่ใช้งานอยู่ก็ลองอัปเดตตัว Beta ได้นะครับหรือใครรอตัวเต็มก็ได้นะครับ ซึ่ง iPad Air ห้า รองรับนะครับ แล้วก็ยังใช้งานได้อีก สองถึงสาม ปีได้สบายในส่วนของการอัปเดตนะครับ ขนาดความจุไม่เยอะแต่ตัว iPadOS ก็ไม่ได้เยอะเกินครึ่งของความจุอยู่นะครับ ในตอนนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ พื้นที่เก็บข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมก็ต่อผ่านตัว external hard disk หรือว่า เอส เอส ดี ก็ได้นะครับ หรือใครใช้งานทั่วไปนะครับ ก็ไม่ได้มีการเก็บข้อมูลเยอะก็ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับ ลองหาดูมือสองได้นะครับ มือหนึ่งอาจจะยากนิดนึงสำหรับตัว iPad Air ห้า นะครับ ซึ่งเป็นตัวแรกของ iPad Air ที่ใช้ชิป เอ็ม วัน นะครับ